ครับเอาละครับ มาต่อกันนะครับ ในตอนต่อไป เมื่อตอนที่แล้วนะครับ เราได้ใช้นะครับ 1001 Bit Pro นะครับ ในการทำโครง C-line โครงฝ้าเนาะนะครับ เดี๋ยวนะครับเราก็จะมาทำหลังคานะครับ เราจะมาทำหลังคากันนะครับ โดยหลังคามันจะเป็น 2 แบบเนาะ คือ 1 นะครับ เราก็จะใช้วาด face ขึ้นมา แล้วก็push pull นะครับ แล้วก็ใส่ material นะครับ ก็ได้ละนะครับ แต่หรืออีกคนนึง หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็จะไปดาวน์โหลด component นะครับ ตาม 3D Warehouse นะครับ เราก็เอามาจัดเรียงเรียงเรียง มันก็จะได้ความสวยงาม แต่มันก็จะแลกกับเสียเวลาแล้วก็ถอดประมาณราคาลำบากนะครับ ตัวนี้เนาะ มันจะถอดปริมาณราคาลำบากนะครับเอาวิธีแรกก่อนนะครับ ถ้าเราจะทำหลังคานะครับ ก็อย่างนี้ครับ ให้ออกคำสั่ง R สี่เหลี่ยมนะ R สี่เหลี่ยมเอามาแตะบริเวณนี้ครับปึ๊บ เราต้องกดปุ่มลงนะครับ เพื่อล็อกแกนข้างล่าง ถ้าแกนใครไม่ขึ้นนะให้มาแตะเวรนี้ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ เอาใหม่ R สี่เหลี่ยมปุ๊บมาแตะเวรนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลากไปครับ ลากลากลากกดลงหนึ่งครั้ง ถ้าไม่ชำนาญมันจะแตะยากนิดนึงนะ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ เดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่ง R สี่เหลี่ยมเวนี้ก็ได้นะปุ๊บโอเคครับเมื่อกี้ได้แล้ว แต่ว่าดันไปกดทำไมครับ ค่อยๆตัวนี้เมื่อกี้เราได้แล้ว แต่ว่าผมไปกดพลาดนะครับ ผมก็ลบก่อนนะ แล้วก็เอาใหม่ครับ Shift Z ผมเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน สั่ง R สี่เหลี่ยมครับ แปะเข้าไปบริเวณนี้ตรงนี้เราสร้างไว้แล้วมันใช้ไม่ได้แล้วผมลบก่อน R สี่เหลี่ยม แตะบริเวณนี้ครับปึ๊บ ซูมออกซูมออก กดลงไปด้วยนะ สังเกตเส้นสีชมพูมันจะมา นี่ครับมันจะยากนิดนึงนะ สำหรับ มือใหม่เนาะ มันจะไป snap โดนตัวอื่นนะครับ ถ้าไม่ได้มันก็จะมาแตะตรงนี้เลย ปึ๊บ นะครับลากมาตรงนี้แล้วก็ แตะเลยนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เสร็จปุ๊บครับใช้ Joint Push Pull ครับ นี่ เราใช้ตัวนี้นะ Joint Push Pull สีดำนะครับ Thickness Surface นะครับ ลากขึ้นมาผมพิมพ์ความหนาสมมติว่ากระเบื้องผมลองเอาสัก 20 mm อันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมไม่รู้ว่าความหนาเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วครับผมก็ make group ปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะ ยกขึ้นนะครับ M move นะครับ ยกขึ้นล็อกแกนนะครับแล้วก็เอามา snap กดชิปนะครับแล้วก็เอามา snap บริเวณนี้นะครับ move อีกครับแล้วก็ snap X-ray mode ครับเพื่อ snap ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้เช่นกันแล้วเราก็ มันก็จะมีไม้ในแบบมันก็จะมี ไม้มาปิดใช่ไหมฮะตัวนี้นะครับถ้าเสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่เฟซครับปึ๊บปึ๊บ เข้าไปที่เฟซนะกด B bucket แล้วก็มาที่ routing นะครับผมอาจจะเอาเป็นลายนี้ก็ได้แล้วก็ ทานะครับนี่ครับเราก็จะได้ละนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้กระเบื้องละนะครับ ซึ่งสามารถถอดราคาได้ด้วยว่า area by material ตัวนี้เห็นไหมครับ กี่ตารางเมตร ก็พิมพ์ไปเลยว่ากระเบื้อง นะครับปึ๊บ อย่างนี้นะครับได้ละ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าเรามานะครับ แก้ไข ส่วนนี้กันเนาะซึ่ง ตรงนี้มัน เราจะต้องปิด นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ฝ้าและกระเบื้องละเรียบร้อย นะครับ